ก็ได้ฝึก ให้กับ ชายกลางในกรุงศรีอยุธยานะครับซึ่งเป็นตอนกลางได้พัฒนาจากผ้าขาวม้า โดยการเอากางเกงนะครับเอากางเกง ชาวเลหรือว่ากางเกงทำนานะครับเอามาพัฒนาเป็นกางเกงมวย ได้เปลี่ยนจากผ้าขาวม้าเป็นกางเกงนะครับ ในกรุงศรีอยุธยาตอนกลางสมัย รัชศักราชนะครับนะครับสมัยรศที่ หนึ่งสองนะครับหนึ่งสี่นะครับซึ่งเป็นยุคที่เฟื่องฟูคือ สมัยพระนารายณ์มหาราชนะครับได้มีการฝึกซ้อมกันทั่วทุกหัวแหนงมีที่แฝงพิเศษเดชาญก็มีปู่ดอกกับปู่แก้วเป็นคนฝึกมวยนะครับ โดยมีมวยสี่ภาค นะครับทางภาคกลางนะครับประกอบด้วยภาคกลางภาคเหนือภาคใต้ นะครับภาคใต้เรียกว่ามวยชัยยา มวยชัยยานั้นเป็นอาวุธที่ใช้ จะรุนแรงครับใช้แม่ไม้มวยไทยนะครับ นะครับเฟื่องฟูที่สุดนะครับที่ลพบุรีนะครับคือ พระนารายณ์มหาราชเป็นผู้ บุกเบิกเกี่ยวกับเรื่องมวยไทยนะครับ ตอนนี้จะมีการต่อสู้แบบ สามลุมหนึ่งนะครับสามลุมหนึ่งซึ่งสมัยนั้นนะครับนายกระโดดต้มอาสาต่อสู้พม่าถึงแปดคนนะครับ ครับต่อสู้พม่าถึงแปดคนโดยตัวเองคนเดียว โดย ให้คำมั่นสัญญาว่าถ้าตัวเองแพ้นะครับจะยอมตาย ครับแต่ถ้าชนะก็ขอเป็นอิสรภาพ นะครับขอให้กลับกรุงศรีอยุธยาโดยอิสรภาพแล้วก็ เฉลยทั้งสี่ร้อยคนนะครับ นะครับบอกแล้วว่าก่อนจะมีการแข่งขันต้องมีการไหว้ครูอารับจบนะครับ ขอปีชกนะครับปีชก อาจารย์จำนงครับปีชกมวยนะครับ